You now. I need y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 ou.
สวัสดีครับผมเจิ้นอย่างเฟี้ยวฮะวันนี้จะพาทุกคนมาชมเป็นวัยรุ่นอินโดแล้วกันนะครับหลังจากที่ถ่ายทรงเซ็งทรงเซ็งทรงเซ็งแล้วก็ทรงแว้นมาเยอะแล้วนะครับวันนี้มาดูวัยรุ่นอินโดกันบ้างนะครับเปลี่ยนแนวกันบ้างเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมนะครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างและสวยแค่ไหนนะครับนี่อยู่กับน้องเปาคนเดิมนะครับวันนี้จะพาทุกคนมาชมเป็นวัยรุ่นอินโดคันนี้เป็นรถของเราเองนี่รถเยอะมากเลยนะคนนี้นะรถ2คัน3คันนะขับคนเดียวนะดูดินี่สวยมากนะทุกคนนะเป็นวัยรุ่นอินโดคันแรกที่ล้อเจ็บจี๊ดเลยผมบอกเลยว่าคันนี้ล้อเจ็บมากนะครับนี่เขาเรียกว่าล้อเป็นสีอะไรนะสีเขียวเลยนะเขียวสะท้อนแสงถูกไหมนี่ดูให้ดูก่อนให้ดูก่อน เย็ดยังสวยยังสวยมาดูกันมาดูดีกว่าว่าวัยรุ่นอินโดเขาทำอะไรไปบ้างนะครับมาเลยจากข้างบนดีกว่ามาข้างบนมีอะไรบ้างเอ่ย
บาร์
อันนี้เป็นบาเลตอันนี้มันช่วยอะไรตัวนี้ที่ใส่กันนะ
งาม
สวยงามเหรอ
Okay.
นี่แล้วก็เอาไว้ใช้งานจับโทรศัพท์เนาะถูกไหมแล้วไม่จับโทรศัพท์มันมีข้างเดียววะ เอาเหรอ
ใช่
<laughs> กำลังจะถามเลยว่าข้างเดียวมันติดได้แล้วกำลังจะพูดอย่างนี้หายนะครับสรุปก็คือมันหายแหละนะครับก็ไม่ได้ถอดออกนะใส่ไว้เฉยนะนี่นะครับมี โดเรมอนด้วยนะครับเป็นไงเยังเท่เลยนะ <laughs> อันนี้คืออะไรตัวนี้
สวิตช์ไฟหน้าครับ
สวิตช์ไฟหน้าอ๋อเป็นสปอตไลท์ด้านหน้าติดเลยไหมนี่อ๋อติดเลยนี่ เป็นไฟด้านหน้านะทุกคนนะนี่คือว่าเจ๋งว่ะนะครับเป็นไฟสีเหลืองอันนี้เป็นไฟกี่ step
6ครับ
แล้ว6เลยเหรอนี่มันต้องปิดต้องเปิดเหรออีกให้ดูนะเมื่อกี้เป็น step ที่1อ๋อนี่2 3อ๋อไฟมันจะหรี่ลงเรื่อยๆด้วยนะ นี่นะครับ เออว่ะเยสมีสีนี้ด้วยเค
Okay.
โคตรตึงนี่ เออว่ะเท่าไหร่ตัวนี้
300กว่าบาท
300กว่าบาทเหรอเฮ้ยคุ้มค่าคุ้มราคาว่ะบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่ว่าไปนะครับแล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเลสนี่เป็นเลสค้ำนะทุกคนนะนี่นะครับล้อสวยมากนะครับชอบล้อมากเลยมาดูล้อดีกว่ามาดูจากด้านล่างนะครับด้านล่างมีอะไรบ้างเอ่ย
จานเบรก
อันนี้เป็นจานเบรกอันนี้เป็นจานเจาะเนาะนี่นะครับเป็นจานเจาะเป็นไล่เบาเลยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับทุกคนนะผมมีเกมดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับใครที่ต้องการหาตังค์นะครับไปแต่งรถนะครับหรือว่าไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับผมแนะนำได้เลยนะครับ @k5win นะครับชื่อนี้มีแต่ได้แน่นอนนะครับไปดูที่เสิร์ชกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนนะก็สำหรับดูทีเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมตามไปที่ @k5win นะ ไปรับชมคลิปกันต่อดีกว่านะครับ
ครับ
ทรงอินโดแต่ว่าเป็นจานเบาจัด
แอบสิ่งนิดหน่อย
<laughs> อินโดแอบซิ่งเป็นไงนี่แล้วก็เก็บเป็นน็อตเลดนี่เป็นไงเจ๋งว่ะนะครับสีล้อสวยมากนะเป็นสีสะท้อนแสงสีเขียวอันนี้เราทำเองไหมอันนี้ไม่ได้ทำเองเหรออันนี้ส่งทำเหรอ
ทำอยู่ร้านใกล้บ้านครับ
อ๋อนี่เท่าไหร่ถ้าค่าทำ
ถ้าทำ700ครับ
700โอ้ยไม่แพงนะครับนี่ไม่แพงไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพง700นะปกติถ้าทำเป็นให้ร้านช่างทำเนี่ยเขาจะคิดขั้นต่ำก็1,500เลยนะเป็นคู่เป็นคู่ไปนะ1,500นะเป็นคู่เป็นคู่เนาะแต่นี่ก็คือ700นี่ก็ถือว่าน่าจะเป็นราคากันดีมาดูยางดีกว่ามายางเป็นของอะไรเอ่ยตัวนี้ของคาเมล
ครับ
60/90นะเป็น ลายตรง นี่ทำไมเราเลือกใช้เป็นลายตรงอ่ะ
ตามเท่นะครับ
นำเทนเหรอ <laughs> ออกแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะทรงลุงเหมือน125อะไรประมาณนี้นะนี่แต่อยู่ในร่างของอินโดอ่ะว่าเจ๋งดีมาทุกคน นี่เจ๋งโคตรนะครับอันนี้เป็นเครื่องบล็อกใหม่แล้วเนาะตัวนี้เป็นตัวปีไหนเอ่ยอันนี้เป็น22เนาะนี่เป็นเครื่องบล็อกใหม่แล้วนะทุกคนนะสวยมากสวยมากวัยรุ่นอินโดอ่ะเขาจะแต่งไม่เยอะหรอกส่วนใหญ่เขาจะเน้นเป็นพวกไฟเนาะนี่มีไฟเลี้ยวแฟลชด้วยนะทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ยังไง ไฟเลี้ยวโคตรสว่างบอกเลยยิ่งกลางคืนนี่ยิ่งสว่างอันนี้ไม่ต้องใส่ delay ใช่ไหมใส่แค่หลอดถูกไหม
ใช้วิลเล่
ใส่ delay ด้วยเหรอ ไฟเลี้ยวแฟลชว่ะโคตรสว่างสว่างจ้าเลยนะครับมาดูด้านหลังดีกว่าทำอะไรไปบ้างเอ่ยด้านหลังก็จะมีเป็นเบาะเนาะนี่เป็นเบาะเอกหน้าทองอันนี้แท้ไหมอันนี้เป็นงานเทียบเนาะแล้วก็จะมีเป็น rack ท้ายอันนี้มีกล่องไหมปกติเราใส่กล่องด้วยไหมไม่ได้ใส่เนาะนี่เป็น rack ท้ายนะครับใช้งานบ้างไหมนี่ไม่ได้ใช้เลยใส่สวยเฉยเย็ดเคเป็นไงวัยรุ่นอินโดอินโดแค่ทรงนะอินโดแค่ทรงนะครับนี่แล้วก็มีโช้คหลังมาโช้คหลังเป็นของอะไรเอ่ย อะไรวะอโนก้านะครับเป็นของอโนก้าถ้าจะติดเป็นของแกสซี่หรืออะไรก็ได้เนาะผมว่านะ เพราะทรงมันเหมือนกันเลยนะเหมือนแกสซี่เลยนะนี่ สวยนะสีดำเนาะแล้วก็เก็บด้านหลังเป็นน็อตเลดนะครับท่อคันนี้เป็นยังเดิมๆอยู่เหมือนเก็บไว้ให้แม่ขับไปขี่จ่ายตลาดมากกว่านะพี่ว่าใช่ไหม <laughs> นี่รถแม่จ่ายตลาดยังเอามาสวยดิอันนี้ขี่ไปเรียนไหมคันนี้นี่ขี่ไปเรียนนะขี่ทุกวันด้วยนะนี่เป็นไงด้านหลังก็จะเป็นลายอะไรเอ่ยตัวนี้เขาเรียกว่าลายอะไรอะ
ทุกวัน
ลายแปลกๆมากเลยทุกคนดูดิ เนี่ยผมไม่รู้ลายนะไม่รู้ว่าลายอะไรนะทุกคนยี่ห้อคาเมลนะครับเป็นเบอร์อะไรวะ60/90เหมือนกันเท่ากันเลยกับด้านหน้า นี่นะครับแต่ว่ายางมันคนละลายมันเวลามันบูดมันดูแล้วมันเหมือนเส้นนี้จะใหญ่กว่าด้านหน้าหรือเปล่าหรือว่าด้านหน้าใหญ่กว่าวะ ด้านหน้าใหญ่กว่าอีก นะครับเท่าที่มองนะแต่มันเป็นคนละลายนะครับแล้วก็จะมีเป็นกรอบทะเบียนใสแบบเป็นเลดเนาะนี่นะครับสวยมากสวยมากมาดูสเตอร์ดีกว่าเฮ้ยลืมมีมือลิงด้วยนี่หว่านี่ มือลิงเป็นงานหน่วยเลสซิ่งถูกไหม นี่นะครับแล้วก็ นี่เป็นทั้งชุดเลยนะแล้วก็ สายเบรกใช่ไหมเขาเรียกว่าสายเบรกเนาะ นะครับเป็นเลดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น บังโซ่ทำไมเป็นสีบอลน่ะปกติเป็นสีดำไม่ใช่เหรอตัวนี้
แตกต่างนิดหน่อย
แตกต่างนิดหน่อย <laughs> เป็นไงแล้วก็มีเป็นน็อตเลดด้วยนะครับสเตอร์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่
37
ฮะ37เลยเหรอโอ้ทำไมใส่ใหญ่จังวะสเตอร์เดิมเหรอเดิมมัน37เหรอเพิ่งรู้นะนี่อ๋อเป็นเครื่องบล็อกใหม่ลูกมันเล็กถูกไหมมันก็เลยต้องใส่เป็นสเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นอ๋อเพื่อมาลดแรงลดอะไรก็ไม่รู้แหละหลักการที่อะไรก็ไม่รู้พูดไปงั้นแหละ <laughs> นะครับแล้วก็จะมีเป็นขาตั้งเนาะเป็นขาตั้งงานหนุ่ยเลสซิ่งเหมือนกันนะครับนี่เป็นขาตั้งมีเนียมอินโดแต่แอบซิ่ง อ๋อแอบซิ่งเลยแหละคันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแอบหรอกมันอาจจะซิ่งไปแล้วแหละนะครับถ้าเปลี่ยนล้อก็ซิ่งเลยคันนี้ <laughs> ดูดิ ดูทรงมันสวยมากนะคันนี้ได้โหลดไหมหรือว่าเดิมๆเลยโหลดหน้าเท่าไหร่เอ่ยโหลดหน้านิ้วครึ่งนะนี่ไม่ได้ตัดอะไรไหมโอ้ตัดอยู่นะทุกคนนิ้วครึ่งตัดอยู่นะนี่ตัด เขาเรียกว่าไงนะบางคนหน้าเนาะอันนี้เราตัดเองไหมทำเองด้วยโหลดเองด้วยโอ้โห เฮ้ยช่างไม่ได้ยินไม่ได้เงินเขาหรอกนะมาดูส่งแล้วนะครับทำเองกันหมดเลยนะครับทั้งเครื่องทั้งอะไรพวกนี้น้องก็ทำเองหมดเลยนะอันนี้ไปทริปบ้างไหมคันนี้
ไปบ้างครับ
ไปบ้างนิดหน่อยเนาะอันนี้คืออะไรนี่ประดูทองนี่มีสติกเกอร์แล้วนะจ๊ะนี่มีเยอะอยู่นะสติกเกอร์ไม่รู้ของอะไรนะครับก็ไม่ใช่ของตัวเองเหรออ๋อนี่ วีรพัฒน์นี่ไทยหมู่เก้า SK โคตรเอาไทยหมู่เก้าเนี่ยนะทุกคนน็อตตะกร้าก็เป็น เก็บน็อตเลดแล้วนะครับนี่ เห็นปะ วัยรุ่นอินโดอ่ะมันไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับถ้าเยอะจริงๆอ่ะไปดูคลิปเก่าผมได้นะมีอยู่ของน้องบุญรอดอันนั้นคือหมกจัดเลยคันนั้นนะครับคันสีบอลนะครับเครื่องก็ไม่ใช่เครื่องเดิมด้วยหมกกิมหมกจัดเลยคันนั้นนะครับวิ่งวัยรุ่นอินโดอะไรวะวิ่งได้105 106บ้าหรือเปล่าวะวิ่งโคตรวิ่งเลยรถคันนั้นนะครับนี่ วัยรุ่นอินโดคันนี้วิ่งเท่าไหร่ของเรา
110หน้าไม
110 110ก็โอเคแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมเดิมๆเนาะแต่ว่าลูกมันเป็นลูกเล็กถูกไหมเขาบอกว่าถ้าเป็นเครื่องบล็อกใหม่อาจจะเป็นลูกเล็กนะทุกคนแต่ว่าก้านชักมันจะยาวขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะลด ให้มันสมดุลเอาง่ายๆคือถ้าเป็นลูกใหญ่อะที่เขาทำเป็นลูกเล็กเหมือนจะว่ายังไงดีลูกเดิมเหมือนลูกเดิมเหมือนรุ่นเดิมๆอ่ะก้านมันจะสั้นนะครับลูกมันก็จะใหญ่กว่าตัวนี้อันนี้มันลูกเท่าไหร่
47 มิล
49 47นี่เห็นปะ ลูกเล็กมากนะเพราะปกติมันก็จะใหญ่กว่านี้ถูกไหมถ้าเป็นลูกพวกนี้เนาะลูกรถรุ่นเดิมนะครับก็จะเป็นลูกใหญ่กว่าตอนนี้ก้านมันก็จะยาวกว่าลูกเล็กแล้วก็ก้านยาวตัวนั้นก็ลูกใหญ่แต่ก้านจะสั้นนะครับก็จะเข้าใจง่ายๆก็จะประมาณนี้เนาะนี่ไม่ต้องฟังเสียงเครื่องหรอกนะครับก็ยังเป็นรถเดิมนะสเต็ปเดิมๆนะครับแต่ว่าอะไรมันลงตัวมากนะขอดูทรงหน่อยดิรถคันนี้รู้สึกมันจะต่ำมากเลยนะวัยรุ่นอินโดอะไรว่าต่ำต่ำมาดูทรงกันทุกคน นี่ต่ำมากด้านหลังโช้คมันเท่าไหร่นี่
300 มิลครับ
300 มิลเหรอนี่เห็นปะ ถ้าเปลี่ยนล้อนะคือมันซิ่งเลยนะคันนี้ <laughs> ทรงมันมาแล้วนะคือทรงอ่ะมันมาแล้วเนี่ยดูดินี่เห็นปะ โคตรตึงบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับแต่ผมชอบไฟว่ะยังไงก็ชอบไฟอยู่ดีเนี่ยไฟมันโคตรเท่เลย นี่เหลือง ขาว เนี่ยรีลง แต่ชอบไฟนี่มากกว่าเนี่ยไฟเนี่ย เปิดไปขับไปนี่มูลนิธิเลยนะเฮ้ยเนี่ย <laughs> เป็นกู้ภัยวะนี่เรา <laughs> ไม่ได้เป็นเนาะนี่นะครับทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ถ้าใครอยากเข้ามารับชมก็ไม่ใช่ดิถ้าใครอยากจะติดตามนะครับลิ้นพันมาแล้วพูดเยอะเกินนะหลายคันนะวันนี้นะครับหลงเบอร์ไปหมดแล้วนะครับถ้าใครอยากจะไปติดตามนะครับรถน้องมี เวฟคันนี้แล้วก็มี PCX ด้วยแล้วก็มี125ด้วยนะคันหนึ่งนะครับคันนั้นขายนะครับเวฟ125ขายอยู่ประมาณ 25,000 นะครับปั้นสวยแล้วเดี๋ยวพาไปดูไป นี่นะครับเวฟ125เนาะที่บอกว่าจะขายคันนี้เป็นไม้ส้มถูกไหมอันนี้เป็นลูกอะไรเอ่ย ลูกเดิมแต่ตอนนี้ฟังเสียงเมื่อกี้ไม่น่าเดิม <laughs> เป็นไม้ส้มนะให้ดูรายละเอียดแล้วกันนะครับนี่ ขายอยู่ที่ 25,000 คันนี้ปั้นมาแล้วแต่อาจจะมีรอยนิดนึงตามการใช้งานนะครับปั้นสวยนะครับใครซื้อตอนนี้แถมตัง5 บาทนี่อยู่ตรงนี้5 บาทนะครับดูด้านล่างนี่เห็นปะด้านล่างสวยมากมีปั๊มเป็น 8.1 นะครับมีจานสวิตช์แล้วนะครับเป็นจานแท้ด้วยนะครับแล้วก็ล้อเป็นของเอสตองนี่เป็นไงยางลายตรงนะครับคันนี้ทำมาแล้วนะครับเป็นรถเหมือนเขาเรียกว่านะทรงลุงนะครับเป็นทรงลุงแหละนะครับออกแนวแบบคลีนๆนะครับถ้าสุลต่านคนไหนเห็นแล้วถูกใจก็อย่าลืมมาจบนะครับเนาะนี่ที่ขายให้นี่มีค่าให้อะไรไหมนี่ <laughs> มีน้ำขวดหนึ่งนะนะครับนี่เห็นปะสวยอยู่นะรถน้องอ่ะสวยนะทุกคนนะเก็บมาหมดแล้วนะเก็บเป็นนอเลดนี่เห็นปะก็จะมีตำหนิก็จะประมาณนี้นะเป็นชุดสีก็จะไม่สนิทนิดนึงเนาะ ก็ถ้าใครรับได้ก็ติดต่อมาที่น้องได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะถ้าใครรับได้นะครับก็คุยกับน้องได้นะแต่ Facebook เราหากันไม่เจอไม่รู้เป็นเลยนะ งงมากเลยนะทั้งๆที่ไม่ได้บล็อกกันนะทุกคนนะแต่หากันไม่เจอ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนี่ให้ดูรายละเอียด ท่อก็เป็นของเคนเนาะนี่เคนห้วยยางนะครับเป็นไงสวยมากโช้คก็เป็นเนอรินนะครับมีเก็บนอเลดนะครับนู่นนี่นั่นเนาะสวยๆเลยผมบอกเลยว่าคันนี้สวยอยู่นะครับก็เอาไปก็เก็บรายละเอียดนิดเดียวนะครับก็ขี่ได้เลยเนาะหรือว่าใครจะไปเปลี่ยนชุดสีก็ได้แล้วก็เก็บฝาเครื่องแล้วก็สวิงอาร์มนิดหน่อยก็จบเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ 25,000 บาทนะครับมาปิดได้ที่มุกดาหารเนาะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ